สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop DIY กันทุกรูปแบบ แดงกันทุกงานช่าง เราก็เจอกันเป็นประจำทางช่องทางของ YouTube Channel นะครับ เรื่องราวของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการเก็บรายละเอียดของรถคันสีแดงๆนะครับ ที่เราถ่ายทำกันไปหลายคลิปแล้ว ก็ มีผู้คนสนใจ รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เราจะไม่รู้ทั่วไปนะครับ คนทั่วไปจะไม่รู้นะครับ นอกจากจะมีช่างหรือ คนที่รักรถจริงมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ถือโอกาสที่เราได้รถคันนี้มา เก็บงานเก็บรายละเอียด เก็บทุกสิ่งทุกอย่างจากรถเก่าๆโทรมๆนะครับ เดี๋ยวจะมีการรวมคลิปทั้งหมด แล้วก็สรุปให้เห็นนะครับว่าที่เราได้มาสภาพทีแรกเป็นอย่างไร และเราทำเสร็จเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางขวาล่างของช่องหรือทางด้านใต้คลิปนะครับ โดยการทำรถแต่ละคันก็มีสเต็ปขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่รายละเอียดนะที่เราจะนำเสนอนะครับ อย่าง ส่วนประกอบอย่างอื่นแล้วประกอบกลับไปเป็นรถ ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แต่ก็เหลือรายละเอียดพวกนี้นะครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะเป็น คิ้วกันกระแทก ด้านข้างรถนะครับ ที่เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะติดตั้งให้เห็นนะครับ แล้วก็มีเทคนิคมากมายนะครับ ที่เราพึงระวัง แล้วก็เป็นข้อสังเกตได้นะครับว่าการติดตั้งจะดีแค่ไหนแล้วก็ถูกต้องแค่ไหนนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็จะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ แต่ก็สามารถ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยน ไปตามงานนั้นๆได้นะครับ เรามาดูเทคนิคเรียนรู้นะครับ ก็คือคิ้วด้านข้างเนี่ยจะมี2ความยาวนะครับ มีตัวยาวแล้วก็ตัวสั้นนะครับ อย่างการติดตั้ง ก็จะมีด้านที่มันตัดนะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเขาก็จะเป็นมวลๆนะครับ จะเป็นเหมือนกันทั้งอันสั้นอันยาวนะครับ อันยาวก็อยู่ประตูคู่หน้านะครับ ตัวโค้งมนแบบนี้ มันก็จะอยู่เขาเรียกว่าสุดปลายของเส้นนะครับ ก็คือลายของเขาจะมีปลาย เป็นปลายมนนะครับ ก็คืออันนี้อันยาวเส้นยาวเนี่ยมันก็จะหันไปที่หน้ารถนะครับ ตรงนี้ก็จะไปอยู่ เสา B นะครับ ก็คือเหมือนกลางรถนะครับ แล้วก็ประตูหลัง ก็จะมาต่อด้วยเหลี่ยมๆแบบนี้ ตรงปลายของประตูหลังก็จะเป็นโค้งมนอย่างนี้นะครับ โดยวิธีการติดนี่ก็คือสำคัญมากนะครับ เราต้องใช้ วัสดุแบบนี้นะครับ สิ่งจำเป็นของมันก็ อย่างนี้เลยครับ ก็เป็นเทป2หน้าชนิดบางนะครับสำหรับตกแต่งรถยนต์ทั่วไป ขนาดที่เราเลือกใช้ก็คือ12มิลคูณ10มิลนะครับ คูณ10เมตร ก็คือม้วนเนี่ยยาวถึง10เมตรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นม้วนขนาดใหญ่เลยทีเดียว เรามาดูคุณสมบัติเขาก็คือแบบดีกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ เราก็ไม่ได้การันตีว่ายี่ห้อนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ ที่เราเลือกใช้ก็คือ เราใช้มานานแล้วมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยอย่างบริเวณที่สามารถติดได้นะครับ ก็เป็นพวกไฟเลี้ยว เสาบีนะครับ ก็คือไว้ติดพวกของตกแต่งนะครับ อย่างนี้ที่เราจะมาติดก็คือในตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่ง อยู่คิ้วรถนะครับ ก็เป็นชนิดบาง มันจะมี2ชนิดนะครับ ถ้าชนิดหนาก็จะ ทำให้การติดเป็นอีกแบบนึงครับ อย่างพวกนี้นะครับ ติดตามจุด ที่สำคัญสำคัญนะครับเนี่ยอย่างคิ้วพวกเนี้ย ก็จะมีตามจุดนะครับของรถแต่ละคัน ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นแนวทางเฉยๆว่า ยี่ห้อนี้ เบอร์นี้ก็เราควรจะเลือกใช้ ชนิดบางนะครับ ชนิดบาง ใช้หนาก็ใช้ได้แต่ก็ไม่ดีนะครับ มันจะหลุดร่อนง่ายแล้วก็ฝุ่นเข้าไปค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัว เป็นลักษณะเรียกว่าพุกนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณประตูนะครับ ประตู เราจะต้องมีงานเก็บงานด้านในรถ อย่างตัวเนี้ย เราแกะออกทุกครั้งบางทีมันจะบิบบี้มั่ง แล้วก็หักมั่งตามสภาพนะครับ เราก็ ซื้อมาเผื่อเรามีจังหวะที่เราแกะรถเนี่ย แล้วประกอบกลับเข้าไป เราก็จะเปลี่ยนของดีๆใหม่ๆใส่เข้าไปนะครับ จะได้มีอายุการใช้งาน ยาวนานขึ้นนะครับ อย่างพวกพุกเก็บ พวกพรมพวกอะไรที่อยู่หลังรถเนี่ย เราก็เลือกใช้แบบนี้นะครับ โดยที่ใส่เข้าไปแล้วนะไอตัวคีบด้านข้างเนี่ย มันก็จะล้มไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะกันการถอน แกะออกมาก็จะบี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้บ้าง บางตัวก็แตกหัก บางตัวก็หมดอายุ เราก็สต็อกไว้เลยครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำการใช้งานด้วยนะครับ เราจะไปเก็บรายละเอียด เราก็จะเอาไอ้ของที่เราใส่ไว้ชั่วคราวเปลี่ยนออก เราก็จะนำตัวนี้ เข้าไปติดตั้งแทนนะครับ อย่างพุกลักษณะพุกประตูแบบนี้มันก็จะมีอีกแบบนึงครับ เป็นแบบนี้ เราก็ใช้สลับกัน ใช้ร่วมกันก็ได้นะครับ สองอันนี้ ตัวนี้จะแข็งกว่านะครับ ตัวนี้จะอ่อนนุ่มแต่ทำงานง่าย ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะอยู่กับ ตัว เกี่ยวกับกระจกนะครับ จะเป็น ตัวบังกระจกหรือว่าคิ้ว ปิดขอบกระจกนะครับ จะมีทั้ง มันจะลามมาจากด้านหน้า ไปบริเวณหลังคาแล้วก็ไปถึงท้ายรถนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้นะครับ ถ้าเป็น Mitsubishi e-car หรือว่า Lancer ท้ายเบนซ์นะครับ ตัวนี้จะใช้ตัวเดียวกัน รหัสเดียวกันนะครับจากศูนย์ ถ้าเบิกศูนย์ตัวนี้ก็ตัวละ 67 บาท ก็คันหนึ่งมีอยู่ ใช้อยู่12ตัวนะครับ ก็ลองคูณตังไปนะครับ แต่ถ้าเราซื้อข้างนอกก็ ตัวละ8บาท แต่จะหายากมากนะครับ แต่ก็ยังพอหาได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ลองสั่งทางร้านดูนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีก็เส้นกระจก เส้นคิ้วอาจจะปลิวได้ ตัวคิ้วก็ตัวเส้นละ 2,000 กว่านะครับ เราเอาตัวละไม่กี่บาทมาติดตั้งดีๆดีกว่า จะได้ไม่เสียเงินก้อนใหญ่นะครับ อาจจะใช้ซิลิโคนช่วยก็ได้ อย่างเนี้ยเกี่ยวกับกระจก คิ้วหลังคาของ e-car จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ตัวละไม่กี่บาท อย่างตัวนี้ ก็จะเกี่ยวกับใช้คู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันเส้นคิ้ว ให้มันไม่หลุดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ก็เราจะใช้คู่กัน แต่ถ้าไม่มีก็ได้ แต่ก็ต้องมีซิลิโคนช่วยเขานะครับ เยอะๆเลย เนี่ยอย่างกรณีที่เราแกะมาเนี่ย มันก็จะหัก แบบนี้นะครับ ถ้าสมบูรณ์เขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะมีแบบชำรุดบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็พวกพุกต่างๆ มีหลายรูปแบบ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรา อยู่บริเวณ ปิด ร่องน้ำฝนด้านหน้านะครับนั่นคือปิดตัว เก็บงานของพลาสติกที่อยู่หน้ารถนะครับ ตรงบริเวณที่ปัดน้ำฝน ตัวนี้จะเป็นว่าเก็บงานนะครับ ถ้าแกะออกมามันก็จะแบบหลวมๆ แล้วก็ซื้อใหม่มา กดเข้าไปก็จะแน่นนะครับ ด้านข้างนี้เขาก็จะแน่นกว่า ก็อันไหนเปลี่ยนได้แล้วหาของได้ก็เปลี่ยนไปเถอะครับ อย่างตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเก็บน็อตเบอร์ 10นะครับ หรือว่าเป็น M6 ที่อยู่บริเวณท้ายรถนะครับ ตรงไฟท้ายด้านใน ในช่องเก็บของนะครับ ถ้าเรามีมันก็จะทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็ เตรียมไว้ด้วย แล้วก็เก็บงานตัวนี้ไปด้วย อย่างบางตัวเราสามารถ ไม่จำเป็นต้องตรงรุ่นนะครับ แต่ขอให้รูตรงนี้เท่ากัน เราเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกได้แล้วก็เลือกใช้ได้หลายๆแบบ แล้วก็มาดูตัว ที่เก็บอุปกรณ์พลาสติก เก็บงานด้านในรถนะครับ อย่างตัวนี้ก็หาซื้อยากนะครับ ตัวนี้ ไปหลายร้านแล้ว ในพิษณุโลกก็ไม่มีนะครับ แต่ศูนย์น่ะมีแน่นอนตัวแบบนี้ หรืออาจจะต้องสั่ง ก็ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหายกันนะครับ แกะออกมาก็จะมีคาอยู่ในรถ แต่บางอันมันก็หายจริงๆ ถ้าเขาแกะทำสีบ่อยๆ แกะแต่งโน่นแต่งนี่แล้วมันไม่ครบเราก็ พยายามหาให้ครบนะครับ รถเวลาวิ่งมันจะได้ไม่เกิดเสียงดังนะครับ ไม่มีการสั่นสะเทือน อะไรมากมายในตัวรถ รถก็จะเงียบ ขับสบายนะครับ ถ้าอุปกรณ์พวกนี้เป็นของดีของใหม่ และติดตั้งอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ถูกต้องนะครับ รู้จักช่างรู้จักใช้ มันก็ของเก่าบางอย่างก็ใช้ได้นะครับเรามาดูในเรื่องถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ น็อตนะครับในการยึดต่างๆ อย่างก่อนหน้านี้เราทำคลิปที่เกี่ยวกับโคมไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นใช้น็อตธรรมดาแบบนี้ ตัวละบาทเขาเรียกว่าน็อตตลาดครับ ตัวละบาทเกลียวเหมือนกัน แต่นี้จะเป็นน็อตแบบติดแหวนนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า เราจะเรียกว่าน็อตนอกนะครับ เราเรียกกันติดปากนะครับ ก็เป็นน็อตติดแหวนเราเรียกน็อตนอกเลยครับ ก็ อย่างแหวนพวกนี้ อย่างเงี้ยก็3ตัวบาท3ตัวบาทกับตัวละบาทก็คือมันใช้คู่กันเนี่ยก็ยังไม่ถึง2บาทนะครับ แต่ตัวนี้ตัวเดียว8บาท ก็ได้ความสวยงามเหมือนกัน แล้วก็แข็งแรงมันทำให้รถดูดีนะครับ เพราะว่าเราใช้งานเองแล้วก็เลือกใช้น็อตแบบนี้นะครับ ถ้าตรงไหนเราไปเจอเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นน็อตแบบนี้เราก็ซื้อมา10ตัว ไว้สำรองด้วยแล้วก็ไว้เปลี่ยนรถเรา ที่เราใช้งานกันยาวๆนะครับ งานรายละเอียดของรถก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นตัวตั้งฝากระโปรงนะครับ มีทั้ง บริเวณฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับ มันก็เป็นลักษณะยางเกลียวนะครับ แล้วก็ขันเข้าไป ลองปิดรถดู ว่าฝากระโปรงมันพอดีกับตัวรถหรือเปล่า ถ้าไม่ดี ถ้ายุบเกินแล้วก็ขันออกนะครับ มันจะได้สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ ถ้ารถมันต่ำเกินแล้ว ถ้ามันต่ำเกินแล้วก็คลายออกนะครับ มันก็จะสูงขึ้นทำให้ฝากระโปรงกับตัวรถ มีความสมดุลกันแล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ แล้วตัวนี้ก็ทำให้มันมีแรงดีด ในระดับหนึ่งนะครับ ในการเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับ ก็คือหลักๆก็คือเขาไว้ตั้งฝากระโปรงไม่ให้ยุบนะครับ เพราะเราต้องตั้งมันพอดีไม่ให้มันยุบไม่ให้มันเด้งนะครับ โดยใช้ลูกยางลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นเกลียวนะครับ ค่อยขันเข้าไป ต่อมาก็เป็นเรื่องของแสงสว่างนะครับ ก็คือนี้มีชุดไฟหน้าเรารีวิวไปใน คลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการประกอบไฟหน้าและเทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวกับ ไฟ หน้ารถนะครับตัวนี้เป็นที่เราว่าจะใส่ไปทีแรกแต่เราลองแล้วมันไม่สวยนะครับ มันทำให้รถ หน้ามันสีเหลืองนะครับ สว่างกว่า แต่สีเหลืองเราไม่ชอบนะครับ เราก็เปลี่ยนใช้ของเดิมๆของรถดีกว่า ก็เป็นที่เราชินชากันดีกว่า มันก็ออกเหลืองๆเหมือนกันแต่ก็คือมัน สบายสบายตาไปอีกแบบนะครับ แล้วก็เลือกใช้ของติดรถนะครับ ตัวนี้เราเก็บไว้เป็นอะไร ส่วนที่เราเจอปัญหาเมื่อวานนี่ครับ เราพยายามจะติดตั้งไฟ ที่ส่องสว่างบริเวณทะเบียนรถนะครับ ไฟท้ายด้านหลังรถ ตัวนี้ก็จะต้องเปิดฝากระโปรงท้ายแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบตัวนี้ เราเสียบเข้าไปแป๊บเดียวมันเกิดความร้อนค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ แล้วก็ตัวขาเขาขาเดิมที่มีอายุมา30 ปีเนี่ย มันค่อนข้างจะกรอบ แล้วก็คือมันแตกด้วยมันกรอบแล้วมันก็แตกมันบินไปบ้างแต่ก็ยังตัวขาที่เขามารับไฟอันเนี้ยใช้งานได้อยู่ เราเช็คแล้วว่าใช้งานได้ทั้ง2อันมีสายไฟขาดแล้วก็ตัดต่อไปแล้ว แต่เราไม่ประกอบนะครับ วันนี้เราก็เลยไปเลือกซื้อตัวนี้มา ที่เป็น ไฟดวงนะครับสีขาว ที่มีขาเหมือนกันนะครับ มาลักษณะขนาดขาเหมือนกันมี ขั้วเหมือนกัน ทำไมเราเลือกใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าตัวที่เป็น LED เนี่ย ให้แสงสว่างที่สบายตา ไม่สั่นแล้วก็กินไฟน้อยกว่า แต่สำคัญสาระสุดๆก็คือที่เราต้องการแบบนี้ก็คือด้วยอุณหภูมิของเขานะครับเขาจะเกิดความร้อนน้อยมาก เมื่อเทียบกับหลอดไฟโบราณเก่าๆแบบนี้นะครับที่ติดรถมา ในเทคโนโลยีสมัยใหม่กินไฟน้อยลงสว่างมากขึ้นแล้วก็ไม่เกิดความร้อนนะครับซึ่งความร้อนก็เป็นจุดอันตรายเหมือนกันในการใช้รถนะครับ มันจะทำให้เกิดไฟไหม้รถได้ อันนี้ก็ ไม่เกิดไฟไหม้รถแน่นอนครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ในรถก็จะ ปัญหาน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาไม่มีอุณหภูมิร้อนนั่นเอง ในเรื่องของการใช้หลอด LED ในการแต่งรถนะครับ เป็นตัวส่องสว่าง ของ ไฟหรี่บริเวณไฟส่องทะเบียนนะครับ เราไม่เลือกใช้ไฟ LED ไปอยู่ในตรงไฟเลี้ยวก็เพราะว่า พวกนี้มันกินไฟน้อยมันทำให้จังหวะกระพริบของรถนะครับมันจะถี่ขึ้นมันก็ไม่เหมาะสมนะครับเราก็เลยบางอย่างเราก็ยังต้องเลือกใช้ที่เป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นรถกระพริบปิ๊บบางทีเราก็ไม่ชอบคนหลังมันก็ มองแล้วแบบแปลกๆนะครับมันกระพริบถี่เกินไปนะครับ อย่างหลอดไฟนะครับถ้าเริ่มมีปัญหามีหมดอายุก็จะมี ข้างในเป็นสีดำนะครับ ภายในก็เป็นสุญญากาศนะครับ แล้วก็ควรจะเปลี่ยนเป็นหลอดสีขาวๆเนี่ยอย่างหลอดพวกนี้กินไฟแล้วใช้งานนานๆก็ไม่ได้ขาดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของรถเชฟนะครับ เรามาดูอีกรายละเอียดของเขานะครับ รถเชฟ ไฟหรี่กับไฟเบรก ใช้ไส้เดียวนะครับ เชฟวี่ที่เราขึ้นไว้ขึ้นสวนนะครับเป็นรถปิกอัพ 4x4 ก็คือ 4 wheel drive นะครับ ก็คือเราถอดมาเนี่ยไฟเลี้ยวมีอันเดียวจะมีไฟเตือนที่หน้าปัดนะครับว่าให้เช็คไฟท้ายนะครับไฟเบรก ก็เรา ถอดออกมาก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ก็เราก็งงเลยว่ามีไส้เดียว แล้วก็มีลักษณะสีดำๆก็สันนิษฐานว่าขาดนะครับเพราะว่ามันขึ้นเตือนแล้วก็ไฟก็ไม่สว่างนะครับ เราแกะออกมาแล้วก็ตกใจในเทคโนโลยีนะครับว่าทำไมมีไส้เดียวเมื่อก่อนก็จะมี2เขี้ยว2ไส้นะครับ ก็คือหรี่ เปิดแล้วมันก็จะแดงแค่ไฟหรี่นะครับเบรกปุ๊บมันก็จะแดงอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เป็นอันเดียวนะครับมีตัว dimmer อยู่ด้านในนะครับตัวหรี่ไฟ ก็คือใช้ไฟหรี่ก็เอาไฟป้อนหน่อยเดียวพอไฟเบรกแดงมันก็เอาไฟไปป้อนมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ไส้หลอดเนี่ยมีเส้นเดียว ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ แต่ ติดวัตต์ติดรถมา25 วัตต์ เราไปหาซื้อในร้านแรก ได้21 วัตต์นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ เราก็เลยซื้อมาหลอดเดียว แต่เราไปหาอีกร้านหนึ่ง ตัวนี้จะมีแบรนด์นะครับเป็นของฟิลิป ตัวนี้ไม่มีแบรนด์คุณภาพที่เรามองด้วย ห่วยแตกนะครับ เราจึงไม่ใส่ เราก็เลยไปอีกร้านหนึ่งแล้วก็หาซื้อให้ได้25 วัตต์ แต่เราหาซื้อไม่ได้ได้21 วัตต์เหมือนกันกับร้านแรก แต่ตัวนี้เป็นของฟิลิปนะครับ ก็คือเขามียี่ห้อหน่อยแล้วก็ มีมาตรฐานสูงกว่านะครับถ้าเรามาเทียบกัน จุดต่อจุดเลยก็คือ เอาสองอันนี้นะครับ อันนี้ไม่มียี่ห้ออันนี้เป็นของฟิลิป ดูคุณภาพของ ตูดเขานะครับ ตะกั่วที่เราเห็นเนี่ยดูสีนะครับแตกต่างเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพของพวกวัสดุ แตกต่างกัน มีพิมพ์โลโก้ ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ลักษณะของ ไส้หลอดนะครับสังเกตนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่เป็นตัวประคองไส้หลอดนะครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับฟิลิป ส่วนไอ้ที่ไม่มีแบรนด์นี้ก็คือแบบดูแบบ โคตรไม่น่าใช้ครับ เราก็เลยซื้อของฟิลิปมา คู่หนึ่งเลยเพื่อที่เราจะไปเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งที่เป็น25 วัตต์ให้มีความสว่างเท่ากันนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ในการเปลี่ยนไฟท้ายของรถเชฟนะครับ เราก็ต้องขอพูดถึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นไส้เดียวนะครับ ไม่ใช่แบบแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ ที่ได้มาเป็น21 วัตต์นะครับ ของเดิมติดรถ25นะครับความสว่างจะแตกต่างกันแน่นอนครับแต่ใช้งานได้เหมือนกันอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบริเวณนี้ ถ้าใครเคยสังเกตก้มดูในรถท้ายกระโปรงนะครับ บริเวณที่เก็บของเนี่ยตัวนี้ก็จะติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็มี หลอดลักษณะนี้ อยู่ด้านในนะครับพอเราเปิดฝากระโปรงไฟตัวนี้ก็จะสว่างนะครับ ก็คือทำให้เรามองเห็นแสงสว่างตรงฝากระโปรงนั่นเอง แต่ตอนนี้ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราถอดออกนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชุด LED เข้าไป3ชุดนะครับ จะทำงาน ได้ดีกว่าแล้วก็สว่างกว่ากันเยอะเลยนะครับแล้วก็กินไฟน้อย แล้วไม่เกิดความร้อนบริเวณนี้นะครับ ก็อย่างนี้เกิดความร้อนมากๆสะสมมากๆใช้เวลานานๆก็กรอบหมดนะครับพลาสติก กรอบหมดนะครับ ถ้าร้อนมากๆร้อนนานๆด้วยอายุเขา เราก็มาทำลายให้ดูนะครับว่าถ้ามันเกิดความร้อนมากๆพลาสติกต่างๆจะเสื่อมสภาพเร็วนะครับ ไม่ต้องโดนแดดนะครับด้านนี้อยู่ด้านในไม่เคยโดนแดดนะครับตลอดชีวิตการทำงานของเขา แต่มันก็ผุพังได้นะครับ ถ้ามันเป็นหลอดไส้แบบเดิมๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นแบบนี้อยู่บริเวณหลังคาด้วยนะครับบริเวณ หัวเก๋งนะครับที่อยู่บนฝ้าเพดานนะครับของรถเก๋งนะครับเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับเราก็ใช้ LED ทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับเพื่อให้เกิดความร้อนน้อยลงแล้วก็ ความสว่างให้แสงสีขาวนะครับพวกนี้จะให้แสงสีเหลือง หรือว่า แสง บ่ายๆเย็นๆนะครับ จะมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แต่เราเปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งหมดทั้งคันนะครับ ที่เรารีวิวมา แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จอีกทีนะครับนี่เราจะมาให้ดูตอนติดตั้งนะครับแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนกลางคืนเลยว่าติดตั้งออกมาแล้วเป็นแสงสีขาวจริงไหม และเกิดความร้อน ไหม จะมีความร้อนเท่ากับอันนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เปิดปุ๊บร้อนจีนะครับหยิบไม่ได้นะครับโดนไม่ได้เลยมือพองทันที แต่พวก LED พวกนี้ จะจับยังไงก็ช่างไม่ค่อยร้อนนะครับ แล้วก็ให้แสงที่เป็นสีขาวด้วย ออกไปไล่ติดตั้งเลยนะครับเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งกัน ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาไล่กันทีละจุดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในการ ตั้ง แนวนะครับก็คือเราใช้เอ็นแล้วก็กระดาษกาวนะครับ แล้วก็วัดให้มีความใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ไปตามสันด้านข้างของรถนะครับ ก็คือใช้ ตลับเมตรวัดนะครับ กระดาษกาวแปะแล้วก็เอ็น ของเบ็ดตกปลานี่นะครับ ในการทำแนวนะครับเดี๋ยวเราก็ แปะตัวนี้นะครับแกะสติ๊กเกอร์นะครับที่อยู่บริเวณด้านใต้นะครับแล้วก็ แปะเลยนะครับหัน ปลายมนไปบริเวณด้านปลายตลอดนะครับ ก็เราจะยึดนะครับเส้นตรงกลางนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือให้มีระยะห่างสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะแล้วก็แปะเลยครับ ก็มาเปลี่ยนต่อนะครับ ไฟส่อง นี่นะครับทะเบียนนะครับเปิดฝาท้ายนะครับ ก็เราเตรียมไว้แล้วนะครับ หลอดเดิมไม่ใช้นะครับกินไฟร้อน LED ไม่ร้อนกินไฟน้อยนะครับ เราก็ปรับขาใหม่นะครับเลื่อนออกมาปรับขาก็โอเคนะครับสว่างนะครับ ก็ไม่มีความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องแต่งให้ดีนะครับตัวนี้ให้หน้าสัมผัสเขา แตะกับตัวทองแดงดีๆนะครับ ไล่เช็คดีๆก่อนประกอบนะครับเพราะว่าพวกนี้เส้นลวดเขา หรือว่าสายไฟเขาค่อนข้างจะเล็กกระจิ๋วหลิวนะครับ เสร็จเดี๋ยวเราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับคือยัดเข้าไปแล้วประกอบนะครับบริเวณฝากระโปรงท้ายนะครับตั้งเรียบร้อยนะครับ อัดซิลิโคนช่วยนะครับเพราะว่าขาเขาหักค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดซิลิโคนทิ้งไว้ก็ รอเขาแห้งนะครับก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับไฟส่องสว่างบริเวณฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็3ชุดนะครับ ก็คือนะครับ3ชุด1 2 3นะครับเรียงกันอยู่นะครับ ก็แทนของเก่าเลยนะครับต่อสายไฟออกมาจากชุดเก่า แล้วก็ติดตั้งโดยใช้ซิลิโคนหรือว่ากาวร้อนก็ได้นะครับสวิตช์ฝากระโปรงท้ายก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็อยู่ขวารถนะครับ ถ้าฝากระโปรงปิด ไฟก็จะดับนะครับ ฝากระโปรงเปิดก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ เห็นแสงกระพริบอยู่นะครับพอกดไปก็ปิดก็ดับนะครับดับเองอัตโนมัตินะครับพอเปิดฝาท้ายก็ติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ บริเวณขวามือ ของรถนะครับ แล้วก็พุกพวกนี้นะครับที่เราเตรียมไว้ก็ตัดนะครับ เพื่อมาเปลี่ยนกับที่เราใส่ไว้ชั่วคราวนะครับ ก็จะเป็นรูลักษณะแบบนี้นะครับว่ายึดพรมท้ายรถนะครับ แล้วก็ใช้พุก ที่มีขนาดเหมาะสมนะครับมันมีหลายขนาดนะครับไม่ใช่มีขนาดเดียวนะครับ แล้วก็ยัดแล้วก็อุดไปบริเวณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแน่นนะครับมาใช้มือเดียว ประมาณนี้นะครับ ก็จะแน่นนะครับ จะเข้ายาก สักหน่อย ก็เปลี่ยนให้หมดเลยครับ บริเวณท้ายรถ ก็พวกพุกแบบนี้นะครับที่เราเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนจนหมดถุงเลยนะครับถุงหนึ่งมีประมาณ10ชิ้นนะครับ ก็หมดเลยนะครับ ก็อยู่ตามจุดตามมุมต่างๆนะครับ ส่วนสีเราอยากให้ได้สีเดียวกับพรมเราก็หาสีมาแต้มๆเอานะครับ แต่อันนี้เราก็ไม่ซีเรียสอะไรขอให้มันอยู่ ก็จะทำให้ตัวพรม มีสภาพสมบูรณ์นะครับ จะไม่หลุดร่อนออกมาง่ายๆนะครับ เพราะว่าพุกค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว พุกใหม่เลย ของเก่าเป็นกองนะครับ รถในยามค่ำคืนนะครับ ถ้าไม่เปิดไฟ นี่ก็ไฟเสา ข้างถนนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิด ไฟหรี่ดูนะครับ ว่าไฟด้านหลังเนี่ย จะส่องสว่างออกมาเป็นยังไงนะครับเปิดประตูก็เห็นไฟ กลางรถนะครับ เป็นไฟ LED สีขาวนะครับ ก็ทำให้เรามองเห็นของค่อนข้างเป็นสีแบบธรรมชาติเหมือนสีจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นนะครับ บริเวณด้านท้ายรถนะครับ ว่าสีจะเป็นแบบไหนนะ ไฟบริเวณท้ายรถก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนคืน มีไฟส่องทะเบียนสีขาวเลย ตากที่เราเปลี่ยนเป็น LED นะครับ ก็ถือว่าโอเคชัดเจนนะครับ ทำให้รถ ดูสวยขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟ ในห้องเก็บของนะครับ หรือว่าท้ายรถนะครับ ก็สว่างนะครับ สว่างอย่างทั่วถึงนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ ก็จากไฟ LED 3 ดวงที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับ เราติดตั้งแบบซ่อนไว้ด้วยนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ส่วนด้านหลัง ตรงนู้น เดี๋ยวเราก็หาวัสดุมาปิดนะครับ ให้มันเกิดความสวยงามกว่านี้นะครับ ก็ วางของหยิบของก็ไม่ต้องใช้ไฟฉายช่วยนะครับ อันนี้เราเปิดฝาท้ายครับ ก็เห็นไฟสีขาวเลยนะครับ สว่างอย่างชัดเจน สีสันสวยงามเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดงทุกงานช่าง สวัสดีครับ ก็ไฟนะครับ เราเปิดไฟหรี่และเปิดประตูก็จะมีเสียงดังนะครับ ข้างบนก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เก็บงานไว้ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะมีแต่งเติมเรื่องแสงไฟ ในจุดที่เราอยากได้นะครับ คือเป็นรถเราเองนะก็สามารถเพิ่มเติมได้ในหลายจุดนะครับ อาจจะเป็นบริเวณที่พักเท้า อาจจะมีสวิตช์ไฟซ่อนนะครับ แล้วก็มีไฟบริเวณใต้เท้าด้วยก็ได้นะครับ เผื่อเราทำของหล่น ได้หยิบของง่ายๆนะครับ หน้ารถก็เป็นไฟหรี่นะครับ ก็ ไฟหรี่ก็เป็นแบบสีเดิมๆนะครับ รถเก่าครับเราก็ต้องมาแต่งให้มันเหมือนใหม่ เน้นสภาพเดิมๆนะครับคันนี้